ไม่มีเงินเดือน พ่อนั้นเป็นอาชีพที่ต้องทำตลอด 24 ชั่วโมง พ่อนั้นเป็นอาชีพที่ลาออกไม่ได้ และพ่อนั้นเป็นอาชีพที่ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตเป็นเดิมพัน ตลอดช่วงระยะเวลา 84 ปีโดยประมาณที่ผ่านมา คุณพ่อบำเพ็ญ คงสกุล ท่านได้ประกอบอาชีพความเป็นพ่ออย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และในโลกใบนี้ของเรานั้น ไม่มีใครอยู่กับใครได้ตลอด คนเคยกอดรักปานใดก็จางหาย สักวันหนึ่งก็ต้องพรากจากกันไป ไม่จากเป็นก็จากตายอย่างแน่นอน และเป็นธรรมดาของสังขารเราท่านทั้งหลาย ย่อมมีเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง และแตกสลายลงไปในท้ายที่สุด เช่นสังขารของคุณพ่อบำเพ็ญ คงสกุลในวันนี้ คงสกุลนั้น ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเทอญ กับคุณพ่อม้วนที่พวกเราเคารพ และคุณพ่อม้วนที่พวกเราคิดถึง นำเรียนท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติ ให้เกียรติลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นการไว้อาลัยและสงบนิ่งชั่วระยะเวลาหนึ่ง กราบขอบคุณครับ อกุศลกรรมใด ซึ่งเป็นกรรมไม่ดี ที่เคยล่วงเกินต่อกัน ขอจงเป็นอโหสิกรรม กราบขอบคุณครับ พ่อบำเพ็ญสุขอาลัยจำใจจาก แม้ยังอยากคงอยู่ดูลูกหลาน แต่ชีวิตร่างกายมิทนทาน ให้ลูกหลานสุขอาลัยในฤดี ขอกุศลหลายหลากมากคุณค่า ที่บรรดาลูกหลานประสานผล ขอบุญแห่งศีลทานบันดาลดล นำพ่อจงสู่สวรรค์นิรันดร์เทอญ กับและลำดับสุดท้าย และขอกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวงให้ความเมตตาขึ้นเป็นองค์ชักผ้าบังสุกุล และให้ความเมตตาเป็น ประธานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านด้วยความเคารพยิ่งครับ ครับและนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับช่วงการจุดเพลิงพระราชทาน โอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านลุกขึ้นยืน เพื่อเป็นการสงบนิ่งชั่วเวลาหนึ่งครับ กับและ ภายหลังจากที่ ท่านประธานในพิธีประกอบพิธีพระราชทานเพลิงแล้ว ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับและลำดับต่อจากพระคุณเจ้านะครับขออนุญาตเป็น ท่านที่แต่งเครื่องแบบปกติมาไว้ทุกข์ นะครับจากนั้นจะได้เรียนเชิญกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ให้เกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับ สำหรับการขึ้นวางดอกไม้จันทน์ของทางวัดหนองนกไข่ของเรานะครับท่านออกด้านซ้ายและด้านขวานะครับหยิบดอกไม้จันทน์ในพานที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและออก ตรงกลางนะครับออกตรงกลางของศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้นะครับท่านเข้าด้านซ้ายและด้านขวานะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมพานดอกไม้จันทน์ไว้อย่างด้านหน้านะครับหยิบดอกไม้จันทน์ในพานดอกไม้จันทน์และนำไปวางอย่างด้านหน้าของเครื่องพระเคารพศพและออกยังพานตรงกลางนะครับของศาลาบำเพ็ญกุศลครับ นำเรียนประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เข้าด้านซ้ายและด้านขวาของศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับหยิบดอกไม้จันทน์ที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมไว้ นำดอกไม้จันทน์นั้นมาวางอย่างด้านหน้าที่ตั้งเคารพศพ และออกตรงกลางนะครับออกตรงกลาง ซึ่งขณะนี้ทางคณะเจ้าภาพครอบครัวคงสกุลได้ตั้งแถวที่จะขอบคุณกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านอยู่นะครับ ครับและสำหรับในวันนี้ทางคณะเจ้าภาพครอบครัวคงสกุล ต้องขอน้อมกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดเจษฎารามพระอารามหลวง ที่ท่านนั้นให้ความเมตตากับครอบครัวคงสกุลเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลในวันนี้และที่สำคัญต้องขอกราบขอบพระคุณท่านดำรงไกรอนุสรณ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครที่ท่านนั้นให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลในวันนี้และที่สำคัญที่สุดนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ได้ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่าของท่านนั้นเดินทางมาร่วมฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมตลอดช่วงระยะเวลา5 ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับและที่สำคัญให้เกียรติเดินทางมาร่วมกับพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลในวันนี้ สำหรับในวันนี้ครับ ขออาราธนาคุณพระพุทธจงช่วยค้ำ ขออาราธนาคุณพระธรรมจงช่วยส่ง ขออาราธนาคุณพระสงฆ์จงช่วยหนุนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านพร้อมครอบครัวนั้นพบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรแล้วขอความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจงสำเร็จผลทั่วทั่วทุกประการเทอญ ครับและสำหรับในวันนี้นะครับหากกระผมพิธีกรพูดหรือปฏิบัติหน้าที่พิธีกรผิดพลาดไปวรรคหนึ่งตอนไปแล้วต้องกราบประทานอภั กับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะในวันนี้นะครับทางครอบครัวคงสกุล ต้องขอน้อมกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตานะครับของเจ้าของสถานที่นะครับหลวงพ่อท่านพระครูสาครคุณากรเจ้าคณะตำบลบางยันเจ้าอาวาสวัดหนองนกไข่ท่านเมตตากับทางคณะเจ้าภาพเมตตากับครอบครัวคงสกุลนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมหรือที่ใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อบำเพ็ญคงสกุลในวันนี้สำหรับในวันนี้นะครับขอให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีและมีความสุขกราบขอบพระคุณครับ
วิริยา นิป ยา ติ นิป ยา วิมังสา นิป ยา โส ปฏิป ทัง หิตา ปิญญัง สันทา นิป ยา วิริยา นิป ยา วิมังสา นิป ยา ปัตตานิ สามเย ปัต โต โห ติอภิเป โต โห ติอิเม ธัมมา กุศลา Sudaṭṭhaṃ jhānaṃ
แข็งแรง ยังแข็งแรง ดี ดีแข็งแรงยังแข็งแรง
Upasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Paṭipadaṃ Vīmaṃsā Sādhipateyyaṃ sukhāṃ. Paṭipadaṃ khippameyaṃ chandābhipateyyaṃ viriyaṃ adhipateyyaṃ mettā adhipateyyaṃ vīmaṃsā paṭipadaṃ vandāmi adhipateyyaṃ viriyaṃ adhipateyyaṃ mettā adhipateyyaṃ vīmaṃsā adhipateyyaṃ adukkhamasukhaṃ. Paṭipadaṃ khippameyaṃ chandābhipateyyaṃ viriyaṃ adhipateyyaṃ mettā adhipateyyaṃ vīmaṃsā adhipateyyaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti iti sammākusalā.
ปฏิปทา คันธาภิ ยังพุทธัง ปฏิปทา